He turns to me and he says, "Why so serious?" He comes at me with the knife.
สวัสดีค่ะ ออนจาก Hobby Arena ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอโทษก่อนเลยนะคะ ที่ตอนแรกบอกว่า อี พี สอง เนี่ย เราจะมารีวิวโดฟลามิงโกนะคะ ของ เจ เอ็ม Store รุ่น อี เอ็กซ์ กันนะ แต่ว่าทางค่ายค่ะ เขาเพิ่งแจ้งกลับมาว่ายังผลิตไม่เสร็จเลย ด้วยความที่ไม่อยากให้ทุกคนรอนานเนาะ เลยหยิบตัวนี้มาค่ะ เป็นโจ๊กเกอร์นะคะ ของค่าย Queen Studio ค่ะ มารีวิวให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ เรามาดูที่กล่องกันก่อนนะคะสำหรับด้านหน้าของกล่องเนี่ย ก็จะมีสัญลักษณ์ของ ดี ซี ตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนข้างล่างว่า The Joker ตรงนี้ค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูปของโจ๊กเกอร์ค่ะ ซึ่งแสดงโดย Heath Ledger นะคะ จริงๆแล้วมันมีข่าวตัวนี้นะคะ ว่าเขาเนี่ยได้เสียชีวิตลงหลังจากที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ คือเขายังไม่มีโอกาสได้เห็นผลงานของตัวเองเลย เพราะว่าเขาเนี่ยพยายามที่จะสมบทบาทที่สุดโดยการที่แบบคุยคนเดียวนะคะ อดนอนแล้วก็ใช้ยานอนหลับแก้เครียดแบบนี้ค่ะ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาใช้ยาเกินขนาดนะคะทำให้เขาเสียชีวิตลงนะคะ และด้วยความที่เขาทุ่มเทขนาดนี้นะคะทำให้ทุกคนเนี่ยดูภาพยนตร์เรื่องนี้เราบอกว่าเขาเนี่ยเป็นโจ๊กเกอร์ที่ dark ที่สุดแล้วก็ดีที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาแกะกล่องกันก่อนเลยดีคะ กล่องมาค่ะ เดี๋ยวขอเอากล่องอันนี้ลงก่อนนะทุกคนเดี๋ยวขอเอาฐานหมุนมาก่อนนะทุกคน เริ่มแกะเอาแหละทุกคนเมื่อกี้นะคะ พอเราแกะถุงกระดาษออกนะคะ ก็จะมีชิ้นส่วนเนี่ยทั้งหมดแค่สามชิ้นเองนะคะ ก็คือมีส่วนฐานตัวโจ๊กเกอร์นะคะ แล้วก็เก้าอี้นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ สี่ สี่ไม่ใช่สาม หัวโจ๊กเกอร์แน่ๆ แกะยังไงอะ แน่นมากเดี๋ยวนะ โอ้ my god โอ้ยมาเป็นหัวแบบเนี้ยแบบสยอง
ไม่อันนี้ก็ดึงออกมา
ดึงหัวออกมา เนี่ยดูน่ากลัวนี่ทุกคนหัวโจ๊กเกอร์ เดี๋ยวขอรีวิวหัวก่อนเลยได้ไหม คือผมเขาอะนะคะ อันนี้มันจะเป็นรุ่นผมเสมือนจริงนะคะ แล้วมันจะมีความรู้สึกแบบผมไม่ได้สระอะ <laughs> หัวผมจริงมากๆเลย แล้วก็แอบหลอนมาก ดูตาเขาสิทุกคนคือมีความเหมือนจริงมาก มองแล้วแบบขนลุกอะขนลุกจริงๆนะ อันนี้ขนลุกจริงๆ มีการลงเมคอัพที่แบบเหมือนจริงค่ะ จริงๆในฉากตอนนี้ค่ะ เมคอัพของโจ๊กเกอร์จะค่อนข้างเลอะๆหน่อย แต่เพื่อความสวยงามออนคิดว่าเขาก็ทำแบบนี้คือสวยแล้วแหละ เหมือนจริงมาก เหมือนจริงแม้กระทั่งรูขุมขนน่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันอีกทีเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากฐานกันนะทุกคน อ้าว กลับหัว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอกอดก่อน แอบใหญ่แอบหนักนิดนึง ใต้ฐานนะเขาก็จะมีเลข number นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลข สิบสาม นะคะ มีทั้งหมด ห้าร้อย ตัว เลขนี้คุ้นๆนะ <laughs> มันตัวเดียวกับที่เมย์รีวิวปะ โอเค บนผิวสัมผัสนะคะของไม้ข้างบนนะคะ ทุกคนมันเป็น texture ที่แบบเหมือนไม้จริงมากๆ คือแบบพื้นมันจะแบบไม่เท่ากันนะคะ คืออันนี้นูน อันนี้เตี้ยลงไปอ่ะ คือเหมือนไม้จริงๆเลย แล้วก็แบบมีการลงสีที่แบบมีสีเข้มสีอ่อนแบบคือเป็นลายไม้จริงๆ ดูไม่ออกเลยว่าเป็น Resin มันคือ Resin ใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดมองใกล้ๆนะคะ ทุกคนไม่รู้ในกล้องเห็นไหมอะเขาจะเขียน J O K E R ตรงนี้นะคะ คือโจ๊กเกอร์นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะทำแบบเป็นลายแบบคิดว่านะ เป็นลายตารางคุกใช่ไหมเป็นลายลายคุกนี่อันนี้คิดเองนะ แต่คิดว่าน่าจะใช่เพราะว่าในฉากนี้นะคะ เป็นโจ๊กเกอร์ที่อยู่ในเรื่อง Batman The Dark Knight นะคะ ก็คือเป็นฉากตอนที่โจ๊กเกอร์เนี่ยเขาอยู่ในห้องขังนะคะ แล้วก็มีแบทแมนมาด้วยนะ นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบทแมนนะคะ เขียนว่า The Dark Knight อีกแล้ว โอเคเอ้รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นสแตนเลสด้วยนะ ใช่ไหมมันคือสแตนเลสตรงนี้ก็เป็นสแตนเลสคืองานสวยงานดีมากทุกคนเป๊ะ เดี๋ยวเราจะมาหมุนฐานให้ดูรอบๆนะคะ ก่อน ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีขนาดนะ ขอดูโปรนิดนึง ยาวประมาณ สี่สิบเก้า เซนนะคะ กว้าง ห้าสิบ แล้วก็สูง ห้าสิบสอง นะคะ แล้วก็หนักทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบ กิโลนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเก้าอี้นะคะ เก้าอี้เก้าอี้อันนี้นะ <laughs> พูดลิ้นพันกัน เก้าอี้เนี่ยค่ะทำมาจากเหล็กจริงๆนะทุกคน แต่ว่ามีการลงสีพ่นสีให้แบบมันเหมือนสนิมอะคือผ่านการใช้งานมาเยอะเหมือนสนิมจริงมาก นี่มีการออกเหล็กหนักกว่าฐานอีกค่ะ หนักมาก คือดูในรูปตอนเปิดพีอะเก้าอี้เขาจะวางตรงๆแบบนี้นะทุกคน คือมันจะแบบอย่างเงี้ยได้นิดนึง เพราะว่าอะไรรู้ปะไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ดีนะทุกคน แต่ว่าด้วยความที่พื้นมันเหมือนจริงมากอะพื้นมันไม่เท่ากันอะมันเลยกระดกกระแดกอย่างนี้ได้อะแต่ว่าบางคนอ่ะก็เห็นเขาแบบวางเอียงๆแบบนี้อ่ะพอสุดท้ายแล้วเหมือนกับไปถามเขามาเขาก็บอกว่าวางแบบไหนก็ได้ตามใจฉันค่ะ เพราะว่าบางคนเดี๋ยวพอแบทแมนออกมาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ ก็จะเอาแบทแมนมาวางข้างหลังอะเนาะ มันก็ต้องลองดูว่าวางแบบไหนสวยก็แล้วแต่เรามาดูตัวของโจ๊กเกอร์กันนะทุกคน ดูดิ ตัวใหญ่มากนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นสเกลหนึ่งต่อสามนะคะ แล้วก็ให้เขานั่งอยู่ตรงเนี้ย คือนั่งได้นั่งเฉยๆ นั่งธรรมดาเลยทุกคนไม่ต้องต่ออะไรเลยอะออนชอบงานนี้นะคะ เพราะว่าเสื้อเขาเป็นแบบผ้าจริงๆเลยนะทุกคน แล้วก็ตัดละเอียดยิบมาก แล้วก็ตรงนี้โจ๊กเกอร์ลืมใส่กระดุมนะคะ เดี๋ยวใส่กระดุมให้โจ๊กเกอร์ก่อน ไม่ใช่นะคะ จริงๆคือเขาให้ความสำคัญกับรายละเอียดนะคะ เพราะว่าในหนังอะโจ๊กเกอร์เขาไม่ได้ติดกระดุมเม็ดนี้นะทุกคน
A, dental, clothing is custom, no labels. Nothing in his pockets but knives and lint.
เขาก็ไม่ติดแบบนั้นนะ แล้วก็ดูอย่างรองเท้านะคะ คือตรงนี้มันเป็น Resin นะทุกคน แต่ว่าเขาลงสีอะสวยมาก แล้วก็แบบเนี่ยแม้กระทั่งรอยเย็บของด้ายอะคือเขาทำละเอียดสวยมาก ตรงเชือกของรองเท้านะคะ ตรงนี้มันจะนิ่มๆขยับได้นะคะ จริงๆคือ Resin แหละ แต่ว่าเขาผสม พี ยู เยอะหน่อย ถุงเท้าโจ๊กเกอร์ก็เป็นผ้านะคะ เป็นถุงเท้าหลากสีนะคะ คือแบบเดียวเดะกับภาพยนตร์เลย ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน เพราะว่าไม่มีขนหน้าแข้ง <laughs> อ่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยอ่ะที่ชอบประทับใจมากๆเลยคือ ทุกคนมือโจ๊กเกอร์ ตรงนี้คือเหมือนจริง real จริง คือแบบเขาทำสีอ่ะเหมือนแบบเหมือนผิวเราเลยอ่ะแล้วก็มีการลงสีของเส้นเลือดนะคะ ทุกคนเหมือนเหมือนจริงๆเหมือนจริงๆมากๆ แล้วก็ตรงนี้สังเกตไหมทุกคนว่าตรงมือโจ๊กเกอร์อ่ะเขาจะมีรอยแบบเลือดออกอ่ะเพราะว่าในฉากเนี้ยเป็นฉากที่แบทแมนอ่ะเขาทุบมือโจ๊กเกอร์นะคะจนมีเลือดออกแบบนี้
Oh. Ah. Ah. Never start with the head. The victim gets all fuzzy. He can't feel the neck. See? You wanted me.
คือเหมือนจริงมาก แต่นิ้วแอบสวยมาก เบียวไปไหนอะ แอบอายเลย ดูข้างหลังของเสื้อกันนะทุกคน ตรงนี้เรียกว่าอะไรอะของผู้ชายอะเข็มกัด เข็มขัดอะไรก็ไม่รู้ มีตรงนี้ลง detail ดี อ้าวผู้ชายไม่ตอบว่ะ <laughs> ตรงนี้ทุกคนแอบสังเกตนิดนึงนะคะ ว่าคือขาเขาอะจะลอยอะไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่ามุมนี้หรือเปล่า แต่เมื่อกี้ลองแอบขยับมุมนี้เหรอคือมันก็ยังลอยอยู่อ่ะ ไม่ไม่รู้ไม่รู้ทำยังไงอ่ะ หรือเขาตั้งใจให้ขาลอยแบบนี้ก็ไม่รู้ ดูว่าโจ๊กเกอร์นั่งแบบขาไม่ตรงพื้นอย่างนี้เหรอ <laughs> ในเรื่อง อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ต่อไปนะคะ หัวของโจ๊กเกอร์เนาะ เมื่อกี้แอบพูดถึงกันนิดนึงนะใช่ไหม แต่แอบเห็นข้างๆนะคะ ตรงลายผมข้างหน้าหัวมันเป็นงานปั้นนิดนึงนะคะ ถึงจะมีผมเสมือนจริงตรงนี้ ไม่ระดมกลิ่นว่าเหมือนเรียวจริงหรือเปล่า เพราะเรียวจริงต้องมีกลิ่นนี่ ตรงนี้เขาจะแบบพอมันโดนไฟอ่ะ มันจะมีอารมณ์แบบเหมือนเป็นเม็ดเม็ดเหงื่อเลยนะ ไม่รู้อันนี้คิดเองหรือเปล่าหรือเป็นรอยกาว แต่มันเหมือนเหงื่อจริงนะทุกคน เห็นดูหน้าทุกทีนะแอบหลอนทุกทีอ่ะ เราจินตนาการถึงตอนที่โจ๊กเกอร์ทำลิ้นออกมาแบบอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเหมือนจริงมากทุกคน มันเหมือนจริงจริงๆเหมือนจริงจนน่ากลัว เหมือนจริงๆจนคิดว่าฉันจะกล้าวางเปล่าวะฉันหลอน เดี๋ยวเราลองมาใส่กัน ตรงนี้เขาบอกว่าใส่ยากนิดนึงนะ เพราะว่าเราต้องคอยจับปกเสื้อนะคะ เสื้อจะเข้าไปอย่างเดียวเลย อ่ะ มันไม่ลงอ่ะ เอาแค่นี้แหละ โจ๊กเกอร์อยู่แบบนี้นะลูก อย่าขยับ <laughs> โอเค ได้อยู่เนาะ ทำปกเสื้อขยับหมด โอ้ ในเรื่องโจ๊กเกอร์เขาบอกว่าเขาใส่สูทแบบแพงมากนะคะ ฮะ
สูตรโนเนมไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ ไม่ใช่ ตอนแรกเขาโดนว่าว่าเขาใส่สูท no name นะ ตอนที่โจ๊กเกอร์เดินเข้ามาเขาบอก ใครบอกสูทเขาแพง เขาบอกแบบนี้อ่ะสรุปใครดูหนังยังไง โอเค เมื่อกี้กำลังจะเก็บของแอบเห็นจึงลืมบอกสิ่งนี้ไปนะคะ เราได้ใบ cer มานะคะ เพราะว่าเราเรียนจบการศึกษาโจ๊กเกอร์เรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะคะ ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ของค่ายนะคะ Queen Studio อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเลข run number อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีสัญลักษณ์แบทแมนตรงนี้นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ ดี ซี อยู่ตรงนี้ วางตรงไหนดี ให้โจ๊กเกอร์ถือเอาไว้เหรอ <laughs> วางเอาไว้แบบนี้นะคะ แต่ว่าคนอื่นนะ บอกว่าไม่รู้จะวาง ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีแบทแมนมา ออนคิดว่ามันอาจจะต้องวางโจ๊กเกอร์นั่งตะแคงอะนะ ไม่งั้นแบทแมนจะไปยืนตรงไหนอะ
มันจะมีอีกฐานหนึ่ง
อ่ะทุกคนมีข้างหลังกล้องนะคะ เขาบอกมาว่าถ้าเกิดสมมติคนที่กำลังสนใจแบทแมนตอนนี้นะคะ ลังเลอยู่นะคะ ว่าจะมาตั้งกับโจ๊กเกอร์ยังไงนะคะ ก็เขาบอกว่ามีฐานพิเศษอยู่นะคะ วางคู่กันได้ แต่จริงๆออนคิดว่าถ้าเกิดวางตะแคงอะมันอาจจะยืนด้วยกันได้นะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า เพราะว่าแบทแมนก็น่าจะตัวใหญ่อยู่นะ เพราะว่าโจ๊กเกอร์ตัวนี้ก็ตัวใหญ่มากแล้วอะค่ะ แล้วก็หรือใครที่ยังไม่เห็นแบทแมนนะคะ ดูคลิปนี้เห็นโจ๊กเกอร์สวยนะคะ อยากจะ pre แบทแมนนะคะ ตอนนี้ก็ยัง pre ได้อยู่เนาะ เดี๋ยวจะเอารูปแบทแมนขึ้นมาให้ดูนะคะ ว่ามันสวยขนาดไหน รูปขึ้นมาค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเวอร์ชั่นพิเศษนะคะ ก็คือรุ่นผมเสมือนจริงเนาะ ราคาที่ pre เนี่ย สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ออนคิดว่าราคานี้กับงานแบบนี้คือคุ้มมากๆเลย เพราะว่าทุกอย่างอะมันลงรายละเอียดเนียบมากจริงๆทุกคน เพราะแบบไม่ต้องพูดถึงเรื่องสี ไม่ต้องพูดถึงเรื่อง texture ไม่ต้องพูดถึงเรื่องแบบอะไรเลยอะ เพราะว่าทุกอย่างมันไม่มีที่ติเลยอะค่ะ โดยเฉพาะแบบหน้าโจ๊กเกอร์อะ พูดถึงหน้าอีกละ <laughs> คือมันหลอนจริงๆอะ
สรุปแล้วปากเขายัง
เออ เนี่ยออนเถียงกันตอนที่ดูหนังมากเลยนะว่าสรุปแล้วรอยอันเนี้ยมันเกิดจากอะไรอะเพราะว่าพูดกี่ทีก็แบบไม่เหมือนเดิมใช่ไหมทุกคนใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของโจ๊กเกอร์อะช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่ารอยปากของโจ๊กเกอร์อะเกิดจากอะไรแล้วก็ใครที่เห็นโจ๊กเกอร์ก็จะได้คำนี้ติดหูมากใช่ไหมคะว่า why so serious <laughs> ใช่ไหมอืมโอเคแล้วก็สำหรับตอนนี้จะมีเอ๊ะตัวนี้นะคะจะมีสองรุ่นนะคะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรูปขนปั้นผมปั้นเนาะใครที่แบบเออไม่ซีเรียสเรื่องเงินแล้วอยากได้ความเหมือนจริงอ่ะออนแนะนำว่าเป็นรุ่นนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าเป็น limited ห้าร้อยตัวด้วย แต่ใครที่คิดว่าเอ้ยผมแบบนี้มันมาใหม่มันต้องดูแลรักษาหรือเปล่าหรือแบบอยากได้อะไรที่แบบทนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเล่นรุ่นขนปั้นก็ได้นะคะ ในส่วนของตัวแบทแมนนะคะก็จะมีสอนเวอร์ชันเหมือนกันนะคะ ใครที่สนใจอยู่ก็ถามได้นะคะ อยากจะส่งรายละเอียดให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกัน อี พี ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย